เราสามารถเก็บหุ้นดีหุ้นปันผลไว้ในพอร์ตกี่ตัวดีคะ ผมว่าคำถามนี้น่าสนใจนะครับแล้วหลายคนเนี่ยมันก็จะมีข้อถกเถียงกันถูกไหมครับว่าเฮ้ยถือหุ้นน้อยตัวดีกว่าถือหุ้นมากตัวดีกว่า ผม finally ให้แบบนี้เลยกันในความเห็นส่วนตัวผมหรือว่าที่ผมลงทุนในปัจจุบันนะปัจจุบันเนี่ยผมถือหุ้นอยู่ประมาณ100ตัวนะครับ100 105ตัวแถวๆเนี้ยนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่ผมซื้อหุ้นรอบเดียว100ตัวแล้วเก็บเข้าพอร์ตนะแบบในเวลาเดียวกันไม่ใช่ครับ กว่าจะมี100ตัวในพอร์ตทุกวันนี้ใช้เวลาสั่งสมมามากกว่า 4-5 ปี นะครับหมายความอะไรหมายความว่าในแต่ละปีเนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อหุ้นในชุดเดียวกันถูกปะนะปีแรกอาจจะซื้อ30ตัวนี้ปีที่2อาจจะซื้ออีก10ตัวปีที่3ไปครับอาจจะขายไอ้30ตัวเดิมไปแล้วมาซื้อ40ตัว50ตัวใหม่ก็เป็นไปได้ถูกปะซึ่งความจริงมันเป็นแบบนั้นด้วยนะคือผมมีการแบบหมุนเวียนหุ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่แบบว่าซื้อปุ๊บแล้วถือยาว5ปีไม่ขายเลยไม่ใช่ ส่วนใหญ่แล้วรอบของหุ้นในตลาดหุ้นไทยอ่ะถ้าเราเข้าใจเรื่องของกราฟเทคนิคเข้าใจเรื่องของรอบหุ้นนะเราจะพบเลยครับว่าหุ้น1ตัวเวลาเราซื้อเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยผมจะถือประมาณสัก6เดือนขึ้นไปแต่ทีเนี้ยจะขายตอนไหนส่วนใหญ่แล้วจะถือประมาณสัก 2-3 ปีนะ1ใช้ว่า 1-3 ปีดีกว่าเพราะแต่ละตัวบางทีมันขึ้นเร็วผมแบบมันขึ้น over value เร็วเนี่ยก็ขายทิ้งก็มีนะครับบางที6เดือนขึ้นไปขายก็มีบางตัวขึ้นไป1ปีขายก็มีบางตัวถือมา3ปีแล้วยังไม่ขายก็มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับความเร็วของการขึ้นของราคาหุ้นเทียบกับการเติบโตของธุรกิจมันต้องเทียบ2อย่างไปพร้อมกันนะครับถ้าผมประเมินได้ว่าเฮ้ยมันแพงก็จะมีการขายออกมาแล้วก็หมุนเอามาลงทุนตัวใหม่ทีนี้คำตอบของคำถามนี้มันมีง่ายๆแค่นี้ครับว่าถือกี่ตัวก็ได้เท่าที่เราสามารถติดตามผลประกอบการติดตามกราฟหรือสามารถมอนิเตอร์มันทันนะพูดง่ายๆนะครับถ้าเราสามารถมอนิเตอร์30ตัวทันก็ถือ30ตัวได้ถ้าเราสามารถมอนิเตอร์100ตัวทันเราก็สามารถถือ100ตัวได้ไม่มีอะไรผิดนะครับ ขอให้เราสามารถดูสิ่งเหล่านี้ทันส่วนตัวผมมีวิธีการในการมอนิเตอร์หุ้นเป็น100ตัว200ตัวผมสามารถมอนิเตอร์ทันแต่ส่วนใหญ่แล้วพอมันแบบพอถือ100ตัวแบบนี้ถูกไหมวันหนึ่งมันก็จะมีหุ้นแบบสัก 20-30 ตัวที่ขึ้นไปแพงผมก็ต้องขายหุ้นเหล่านี้ออกมาแล้วก็มาหาจุดลงทุนใหม่ซึ่งบางตัวอาจจะเป็นตัวเดิมที่เคยถืออยู่ใน100ตัวนี้หรือบางครั้ง ก็ไม่ได้ลงทุนเลยต้องถือเป็นเงินสดก็อาจจะถือในพอร์ตเหลือแค่ 70-80 ตัวหรือบางทีหุ้นขึ้นไปแพงมากๆเป็นไงครับขายหมดพอร์ตเลยก็มีไม่ถือหุ้นเลยก็มีถือแต่เงินสดนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวอย่าไปยึดติดครับว่าจะต้องถือกี่ตัวแต่สิ่งที่ผมตอบให้ได้อย่างหนึ่งคือว่าการถือหุ้นน้อยตัวแค่5ตัว10ตัวมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่จะทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาวนะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะคือเราเป็นปุถุชนธรรมดาประชาชนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นเซียนหุ้นไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยเราอยากลงทุนแล้วมีความมั่นคงมีความปลอดภัยเนี่ยส่วนตัวผม ผมก็แนะนำว่าลงเสาเข็มให้เยอะนะครับถ้าเราจะสร้างคฤหาสน์หลังใหญ่เราควรลงเสาเข็มไม่น้อยกว่า 30-40 ต้นแต่ถ้าวันนี้เราต้องการสร้างแค่กระท่อมหลังเล็กๆเราลงแค่4ต้นกระท่อมเราก็อยู่ได้นะครับแต่วันนี้ส่วนตัวผมมองเรื่องของการสร้างความมั่นคงระยะยาวเพราะฉะนั้นผมลงเสาเข็มเยอะมาก 30-40 ตัวทุกครั้งไปนะครับก็ฝากเป็นแนวคิดไว้แล้วกันนะครับเอาลองไปปรับใช้กันดูไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับแต่ว่าถ้าเราอย่างที่ผมบอกสุดท้ายแล้วถ้าเราสามารถมอนิเตอร์หุ้นที่เราถือทัน เราจะถือกี่ตัวก็ได้เช่นกันครับสวัสดีครับ